เส้นบ้านหนองปึงนะครับ ที่จะไปสนามบินเชียงรายนะครับ รู้สึกว่ามีหน่วยกู้ภัยมาอำนวยความสะดวกให้นะครับ เส้นทางสายนี้ เห็นรถผ่านไปมาได้อยู่นะครับ อันนี้จะผ่านไปหน้าเชียงรายยูไนเต็ดครับ
น้ำน่าจะท่วมแถวอยู่ในเต็ด
เดี๋ยวดู
นั่นไงเขากลับกันมาโอ้มันท่วมนู้นไงนู้นไงนู้นไงนู้นท่วมอยู่ โอ้น้ำมันท่วมฝั่งกันนู้นแล้ว
อ๋อฝั่งนู้น
เดี๋ยวกลับตามรถคันนี้มา
เรามาจอดรอดูกันด้วยเผื่อมันไปได้ในรถเขาก็ไปได้รถป่านั่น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 
นู้นนู้นนู้น นู้นไป ไม่ได้ไม่ได้บุญน้ำจะไปเลย
นั่นก็จอดแถวนี้ก็ได้เนี่ยใกล้ๆกู้ภัยนี่
อันตราย
เนาะ
นู่นมันไม่เห็นเหรอไปนู้นนะน้ำมันท่วมทางนู้นมาไง
จอดแอบเนี่ยถามเขาดูก็ได้กู้ภัยเลย
เออลองถามดูมันเป็นยังไงน้ำมันท่วมหน้าสนามบิน
อันนี้บริเวณหน้าบ้านหนองปึงนะครับบ้านหนองปึงเส้นทางที่จะไป
เนี่ยลองถามเขาดูที่ลิ้นไทยแล้วก็คุยไปเนี่ย
ครับครับครับเดี๋ยวจะลองมาถามเจ้าหน้าที่ดูนะว่าเป็นยังไง
เออลงไปเลย
ครับครับครับ
เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ
อันนี้เส้นทางที่ไปหน้าสนามบินไปได้ไหมเนี่ยโอ้ อันนี้ไปได้ป่ะครับสนามบินนะ
รถยนต์ผมกำลังรอเหมือนกันนะครับ
อ๋อครับครับได้ได้รายงานให้ฟังให้ด้วยครับครับครับเห็นรถไปอยู่เนาะครับ จะไปอยู่ในเตียนอ่ะครับ อ๋อ เดี๋ยวเขากำลังจะบุญไปอยู่เขาอาจจะได้อยู่ โอ้ บริเวณนี้น้ำท่วมน้ำกำลังลดนะครับน้ำเมื่อกี้มาถามกู้ภัยเขาบอกว่าอาจจะไปได้อยู่ครับครับ